ชูครับให้พูดถึงเกมนี้หน่อยครับ
ครับ ก็เราเก็บได้3แต้มนะครับแล้วก็เล่นในบ้านนะครับแล้วก็สถิติปีนี้ก็ถือว่าดี นะครับเก็บแต้มได้เยอะนะครับตอนนี้ก็ ลูกเกมก็เป็นจังหวะนะครับเขาต้องการ3แต้มเราก็ต้องการ3แต้มนะครับเราได้ลูก จากลูกทุ่มที่เราฝึกซ้อมมานะครับแล้วก็เลยทำให้เกมมันเปลี่ยนนะครับ
ครับผมวันนี้3ประตูครับจากสามประสานของต่างชาติตรงนี้มองยังไงบ้างครับ
ก็ เราเล่นดีนะครับต่างชาติเราค่อนข้างรวมถึงคนไทยนะครับเอิร์ธอ่องแล้วก็สุรป้าแล้วก็ลาฟาเป็น เราเล่นกันเข้าขากันนะครับแล้วก็ จับทางยากนะครับแล้วก็เราช่วยกันเราไม่ได้มีว่าใครจะต้องยิง ทุกคนยิงได้หมดนะครับก็เป็นสิ่งที่ อะไรนะทำให้ระยอง มาถึงทุกวันนี้ก็ต้องชมเชยครับของเกมรุกของเราในเลข2ซึ่ง ทำประตูแตกต่างกับเลขแรกมากนะครับเขาได้ลาฟามาซูโรป้ามาทำให้เกมรุกเรา หลากหลายครับ
ครับผมจากสกอร์เรียลไทม์วันนี้ครับทำให้เราอยู่อันดับ3ผลคู่อื่นก็เป็นใจด้วยตรงนี้มองยังไงบ้างครับ
ก็ต้องให้มันจบก่อนเนาะนะครับให้มันจบก่อนแล้วก็เรามานั่งคิดจริงๆจะ ยังไงเราก็ต้อง3แมตช์สุดท้ายเราก็ถ้าเราอยากจะไป เพย์ออฟหรือไทยลีกก็ต้องชนะอย่างเดียว
ต่อเกมนะครับชัยนาทกับ ตราดพี่ชู
ครับ
วางไว้ไงบ้างพี่
ก็นอกบ้านนะครับนอกบ้านก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับต้องมีสมาธินะครับเหมือนเล่นในบ้านนะครับเราก็ต้องกลับมาดูตัวเองเนาะ นะครับไม่ได้ไปดูทีมอื่นนะครับเราไปเล่นสุพรรณ ก็พลาด5นาทีสุดท้ายของครึ่งแรกนะครับทำให้เสียประตูเพราะฉะนั้นก็ต้องกลับมาทำการบ้านในของเรานะครับเราต้องเล่นด้วยความอดทนแล้วก็มีวินัยครับถ้าเรามีสองสิ่งนี้ในการเล่นผมว่า มันก็จะทำให้ทีมดีขึ้นนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะทำตามเป้าหมาย ซึ่ง มันก็คาดฝันไม่ได้คาดฝันกันเนาะนะครับเราอยู่อันดับ14ตอนแรกผมมานำตอนนี้เราก็มีสิทธิ์ลุ้นละเมื่อไหร่มีโอกาสเราก็ต้องทำมันให้ดีที่สุดครับผม
ครับพูดถึงแฟนๆหน่อยพี่วันนี้มากันเยอะมาก
เอาเยอะ ครับก็เข้ามาเยอะมากครับตอนนี้เยอะมากเพราะทุกคนลุ้นก็อยากให้ตามไปเชียร์น้องๆครับให้โอกาสแล้วผมว่าแฟนบอลให้โอกาสน้องๆชุดนี้นะครับอย่างที่ผมเข้ามาครั้งแรกนะครับบอกขอโอกาสหน่อย ให้โอกาสแล้วก็น้องๆทำได้ตอนนี้มันก็เหลืออีก2แมตช์ก็ตามไปเชียร์กันเยอะๆ เหมือนแมตช์ที่ เราไปเยือนนะครับแล้วก็โอกาสนะครับมันไม่ได้มาง่ายๆนะครับถ้าเราพลาดโอกาสในปีนี้ไม่รู้ว่าอีกกี่ปีเราถึงจะมีโอกาส นะครับแต่ว่าเด็กชุดนี้ถ้าอยู่ด้วยกันต่อไปผมคิดว่ามันน่าจะดีกว่าเด็กชุดปีที่แล้วปีแล้วมันปีที่ผมขึ้นมาทำมันไปตัดตัวหลักออกนะครับก็ สำคัญก็ต้องนั่งคุยกับผู้บริหารถ้ามีโอกาสได้ขึ้นชั้น ครับ
ครับผมสุดท้ายครับมาถึงตรงนี้พี่มองไอ้พี่ชูมองถึงการเลื่อนชั้นออโต้อย่างครับ
โอ้โหก็ต้องคิดไว้นะครับทุกทีมต้องคิดแหละนะครับถ้ามีโอกาสมันผมก็ต้องคิดแต่บอกว่าไม่คิดมันเป็นไปไม่ได้ นะครับแล้วก็ แต่จะได้หรือไม่ได้ก็เป็นอีกเรื่องนึงครับนะพยายามจะไม่ทำให้กดดันจริงผมไม่ได้ออกข่าวมา 3-4 อาทิตย์แล้วนะครับเพื่อไม่อยากให้น้องๆกดดันเวลาเราพูดอะไรไป ให้ทุกคนมันกดดันนั้นการออกข่าวก็เป็นสิ่งที่ทำให้น้องๆกดดันเพราะเราก็ยังบอกว่านักบอลเราก็ยังเป็นเด็กๆกึ่งอาชีพอยู่นะครับ การเล่นเกมรุกเยอะเกินไปหรือเกมรับเยอะเกินไปก็มีโอกาสทำให้เราเพียงความได้ นะครับแล้วก็ให้มันเป็นตามจังหวะแล้วก็ตั้งใจอีก2แมตช์ทำให้ได้6แต้มแล้วก็เป็นอีกเรื่องนึง ถ้าเราได้6แต้มก็เป็นอีกเรื่องนึงค่อยว่ากันไปว่าจะขึ้นหรือไม่ขึ้นอัตโนมัติก็เป็นอีกเรื่องนึงแล้วฝากเป็นบอลมาดูขอบคุณมากๆที่ให้โอกาสครับผม
ครับครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ